โซเชียลแห่ไว้อาลัยลิเกหนุ่มคนดังและเสียชีวิตแล้วไว้อาลัยโซเชียลแห่ลิเกคนดังเสียชีวิตกะทันหัน ได้ว่าเป็นข่าวที่แห่งความสูญเสียอีกหนึ่งครั้งหนึ่งของทีเลยทีเดียวกับการจากไปของหนุ่มรัฐราวเรื่องที่หลายคนก็น่าจะคุ้นรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหก เจ้าหน้าที่ตำรวจและสอบถามบางทองที่ได้รับ รถจักรยานยนต์ชนสิบล้อผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเกิดเหตุจากบริเวณถนนบางรวยไทยน้อยที่ใกล้เคียงกับวัดแรงเนียอี สองกิโลส่วนรองอำเภอบางทองจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยแพทย์จากบัณฑิตและวิทยาศาสตร์และก็เจ้าหน้าที่ที่และตตึงที่ตำรวจสอบสวนตามรายงานระบุว่าเกิดเหตุนั้นเป็นถนนที่สองเลนและบุคคลที่มาตลาดบางทองที่บริเวณบริเวณซ้ายพบถนนสี่ล้อจอดอยู่ข้างทางบริเวณท้ายรถจักรยานยนต์ก็ยืนห่อหน้าห้าผ้าไว้สภาพทางด้านหน้าพังยับเยินและรถศพและที่เสียชีวิตผู้เสียชีวิตทราบชื่อต่อมานายอรรถพลอุ่นใจเพื่ออายุ สามสิบเจ็ด ปีที่เป็นหมอรำหน้าและส่วนเสื้อยืดแขนยาวแขนสั้นรองเท้าที่กางเกงขายาวและสภาพมีบาดแผลบริเวณซี่โครงกระแตก ต้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ขับรถสิบล้อนั้นไปสอบสวนและจากอำเภอบางทองก็เพื่อหาสาเหตุแท้จริงต่อไป กันยังมีรายงานอีกด้วยว่านายณัฐพลนั้นอุ่นใจเพื่อนผู้เสียชีวิตอาชีพที่เกณฑ์คาดรายว่ามีฉายานนรักหรือดาวเรื่องนั่นเองซึ่งพอมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก็พอสมควร